เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มากับเมนูเนี่ยพี่น้องเนี่ย ต้มขมเนาะพี่น้องเนาะต้มขมแซ่บๆเลยมื้อนี้ เนี่ย ต้มขมเนื้อเปื่อยๆพี่น้องนี่ เห็นบ่ไอตัวถั่วเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่เห็นไอตัวถั่วบ่นี่แซ่บๆเหมือนกันได้ใส่ลูกโดดได้หลายพี่น้อง แห้งเผ็ดแห้งแซ่บตัวเขาว่าเนาะ ผักเข้าก็ตามเทียนนี่พี่น้องมีได้หมากมะนาวมานำน้องไปเนาะมาแบบคำๆเหมือนๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> บอกว่ากันเนาะครับผมเนาะ ก่อนจะกินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาจักหน่อยครับผมเป็กเข้าไปกินยังกระแสบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คำมาแรงมากอะแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตวาวโรงงานเนาะครับผมเนาะ มาแซ่บๆร่วมกันครับผมบัดนี้ ก้อยขมๆแซ่บๆเนี่ย โดด มาพี่น้องมามีอย่างกินหากินกัน ขมอำลำ เลยพอใส่กับลูกโดดเผ็ดอำลำ <laughs> จับขนาดพี่น้อง นี่ผักอีตัวพี่น้อง นี่ผักอีตัวพี่น้อง โอ้ กินกับผักอีตู่พี่น้องแซ่บเพิ่ม เข้ากันลองซอง หมากมะนาวก็อ่อน อ่อนดี ผักบุ้งเขาก็กรอบ ส่วนน้ำ ผักอีตู่ โดน ต้มขมนี่คัก โอ้ โอ้ ใส่ผักกันจอง ขมๆอำลำใส่กันโอ้คัก <laughs> เยี่ยมมือเอือกันแม่นรถ อันนี้บ่ได้ปรุงให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง เพราะว่าใบข่าเพิ่นปรุงมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้องเด้อ แซ่บขนาด ขมอำลำโอ้คักคักคักผมมื้อนี้เหนื่อยงานมาเมื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเจอเขาแซ่บๆเอาพี่น้องคลิปนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาไปพ้อกันใหม่ก่อนจะเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อจังได๋จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมตั้งช่องเป๊กก่อนแดกครับสำหรับมื้อนี้ก็เป๊กก่อนแดกขอกล่าวมาสวัสดีครับ